ทุกคน ทุกคนวันนี้เราจะพากินไก่ นี่เป็นไก่จิ๋วนะ รสชาติเหมือน ไก่กับลูกชิ้นอะ เราขอไปเอาน้ำเย็นก่อน แป๊บนึง ได้น้ำแล้ว เราขอไม่ใส่แก้วนะ เข้ามาได้ไง ออกไป ทุกคนเล่นหมากันออกไป ไอ้ห่านจะเข้ามากินแกงอ่ะ ออกไป อืม ไอ้รองเท้าใครมา เบาท้อง นะครับเก็บก่อน อืม เก็บ นี่แน่ ดูอร่อย บ๊ายบาย